สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวของที่ของใหม่นะคะ ก็คือง่ายๆของที่เพื่อนเอามาให้จากโรงเรียนตอนสอบนะ อันนี้เพื่อนเขาไปแม่เขาเพื่อนแม่เขาไป เอ้ยไป <laughs> โอ๊ยพูดยังไงดีอ๋อแม่แม่เขาอะแม่เขาไปสิงคโปร์มาไปซื้อให้เรานะนี่นะ ซื้อแจกเพื่อนหรือเปล่า ก็เพื่อนสนิทเขาอะเนาะเราก็ไม่เพื่อนสนิทเราแค่เป็นแบบเล่นตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือน่ารักมากเลยเราเปลี่ยนมาตอนแรกมันจะเป็นแบบคิตตี้หน้าขาวอะไรอย่างเงี้ย มันจะเด็กกว่านี้แต่อันนี้เราอยากได้เป็นรูปหน้า ตรงกลางสีเนี้ยเออก็ไปหาเขามีหรือเปล่ามีโอ้โหโดนใจเรามากเอ้ยสาย
เห็นอะไรไหม เราไม่มีลูกค้ามาแปดเดือนแล้ว คุณคิดว่าฉันเห็นอะไรล่ะฮะ ต้องโฆษณาให้มากกว่านี้
โอเคค่ะ เป็นรูปคิตตี้นะคะ แล้วก็เป็นข้างหลังเขียนชื่อเขียนชื่ออะไรเรียบร้อย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก็โอเคค่ะ ก็วิธีการใส่นะคะสำหรับคนที่มีก็วิธีการใส่นะคะ ก็ สายมันจะมีขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็จะกลับ แล้วก็จะเอาเอาสายที่ว่ามันมีอย่างเงี้ยทำแบบนี้นะ โอเคใส่เข้าไป เอาด้านที่มันเป็นจุดๆไว้
ของเราดูไหมคะ
โอเคค่ะ แล้วก็จะใส่ช่องบนนะคะ
มองหาตามเสื้อผ้าผู้ชาย ไม่ร้านพิเศษหน่อย ร้านพิเศษหน่อย นั่นไง
โอเคค่ะ ก็แล้วก็กดเข้าไปในรูนะคะ มันจะจะได้เป็นแบบนี้ ปุ๊บก็กลับนะคะ กลับ
คงต้องใช้เวลา
ก็จะได้เป็นสายแบบนี้แล้วนะคะ โอเค แล้วอย่างที่สองที่เพื่อนให้ <gasps> อืม ไอเนี่ย เกินวัยเราเกินไป <laughs> ก็ โอเคค่ะ ก็ไม่อยากจะให้เนาะเพื่อนอุตส่าห์ให้ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใส่ยกทรง แล้วก็การเลือกชุดชั้นในให้ถูกต้องตามอายุไข เอ้ยไม่ใช่ตามอายุของเราเรานะคะ ก็น่าจะของไอ้นี่แหละเนาะอะไรนะเฟอร์รี่เบอร์เฟิร์สบาร์อะไรเนี่ยแหละ โอเคก็ ข้างในมันก็จะมีให้ทำอยู่นะ ก็คือหน้านี้เขาให้ทำสองหน้าเนี่ยเขาให้ทำโอเคจะไม่ทำหน้านี้จะทำหน้านี้ อือฮึโอเค ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย